นายปัดปัทมจิตกงสุลณแขวงสะหวันนะเขตพร้อมด้วยนายอรรถพลวรรณกิจผู้อำนวยการภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำนักงานททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานททท.นครพนมรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้ประกอบการการท่องเที่ยวจากกลุ่มจังหวัดสนุกและแขวงสะหวันนะเขตเข้าร่วมประชุมแนวทางการส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างประเทศณห้องประชุมสถานกงสุลใหญ่โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานททท.โฮจิมินห์รับผิดชอบเวียดนามสปป.ลาวและกัมพูชาเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวผ่านช่องทางออนไลน์ด้วย การประชุมดังกล่าวจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่สามภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คลี่คลายเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวสองฝั่งโขงของไทยและสปป.ลาวได้หารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยงและความร่วมมือระหว่างกันรวมถึงประชาสัมพันธ์ศักยภาพการท่องเที่ยวประเทศไทยรวมถึงประชาสัมพันธ์ศักยภาพการท่องเที่ยวของประเทศไทยภายใต้แนวคิด ห้า สิ่งต้องห้ามพลาดโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะจัดกิจกรรมอีสานเฟสติวัลภายใต้แนวคิดประเพณีอีสานวิถีแห่งศรัทธานำชุมชนท้องถิ่นร่วมนำเสนออัตลักษณ์และสอดแทรกแนวคิดการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพ โอกาสนี้ตัวแทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนแขวงสะหวันนะเขตได้นำเสนอเกี่ยวกับกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในปีนี้ซึ่งสปป.ลาวดำเนินโครงการปีท่องเที่ยวสปป.ลาว Visit Lao Year สองพันยี่สิบสี่ รวมทั้งประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวของแขวงสะหวันนะเขตภายใต้แนวคิด สามไหว้สี่บึง ห้า เที่ยวชมและกิจกรรมสำคัญคืองานบุญนมัสการพระธาตุอิงฮังซึ่งถือเป็นงานบุญใหญ่ที่สุดของแขวงสะหวันนะเขตและมีกำหนดจัดขึ้นในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกฝ่ายเห็นพ้องในการประสานงานและแลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวระหว่างกันและการประชาสัมพันธ์จุดหมายปลายทางใหม่ๆร่วมกันโดยใช้ประยุกต์จุดร่วมด้านความศรัทธาและวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันรวมทั้งได้หารือแนวทางการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวและการดึงดูดการท่องเที่ยวแบบค้างคืนซึ่งจะช่วยสร้างและกระจายรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถานกงสุลใหญ่ไทยณแขวงสะหวันนะเขต